อืม
Introducing your champion.
เก่งไม่น่าจะได้นอนนะเพราะเกมน่าจะไวทุกตา
อืม
<laughs>
ทำดี
เออ ดูดีบอกจะไปตั้งแต่สามตาที่แล้ว <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลยเอาจริง
อันนี้แหละ
อันนี้แหละ
อืม
ตายเหมือนเดิม
อ่า
Head that way, eh?
ฉันจะไปเอาปืนแรมพาร์ด มาสู้กับพวกมัน พี่เมย์ผมเห็นตะไนทอง
เออ นอนการไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเร็วเออมันเร็วเบอร์นั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอ้ยลืมไปมันมีแค่ม่วงนี่หว่าพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่มีอะด่าเช็ดเลยนะ
โอ้โทษครับโทษครับม่วงม่วงครับพี่ม่วงตะไนม่วงครับพี่
เออ เออ
<laughs>
ผมเห็นเลยพี่ลองโบอะลองโบอะ
แกล้งแกล้งแม่แกล้งแม้แต่คนในตี้อะเอาจริง
เออ เหรอ
อืมลองโบลองโบ
<chuckles> เหรอ นะ
มาไกลเบอร์ไหนอะอยากรู้
วิงแมนไอ้เหี้ย โอ้โหตายแล้วกูโดน
น้อง น้องหลอก หลอกมาก หลอกตลอดเวลา
We're inside the ring.
อื
Looking for
มมีอะไร
นี่ไงนี่ไง
sniper optics.
Longbow here.
เชื่อน้องไม่ได้ไม่เอาจะเอา
เดี๋ยวผมหาของแต่งพี่พี่ก็ม่วงแล้ว
charge rifle พี่เธอชาร์จอยู่เพราะงั้นเอา scope snipe มาซะดีๆพี่ถือ
Charge rifle here.
ได้ได้
อยู่พอแล้วอันเดียวพอ
<laughs>
Extended energy mag here. Level two.
เยี่ยมีสามอันเลยเหรอ
Charge rifle here.
อืม
<laughs> อันเดียวพออันเดียวพอน้อง
เพื่อความเท่
กลัวพี่เมย์บอกกลัวแล้วกลัวแล้ว
อืม
กลัวแล้วกลัวแล้วพอแล้ว
ก็เรือน่ะไอ้เหี้ยของสไนอยู่สาย ยังไม่ได้เลย
มีแต่กระสุน
ไม่มีเลย
First blood.
เห็นกับ ไม่มี จริงเหรอ
Backpack here. Level two. Bless me with sight.
ไม่มี จริง
Mind if I take it?
เหรอ
A leaf to our enemy.
ไม่มีจริงเหรอเนี่ย
อ่าเป็นไรก่อนเลีย
ไม่ม อ่ะ
อย่าเพิ่งรีบบวก
<laughs>
Looky here, lads.
ออกมาจากร้าน
We're inside the ring.
สักทีอยากกินแล้ว
อ่ะ สั่งอะไรไปอีกแล้วเนี่ย
ทุเรียน
เออ เชี่ยไม่มีจริงเหรอ
อยากกิน
เนี่ย
Lucky for you, I've got some extra support.
แม่ง
Standard stock here. Level two.
อยากกินทุเรียน
Let's go! I leveled up! Conduit's got a brand new upgrade. Hear all about it on my podcast.
ยาวยาว อืม
Delivering care package.
Got us a care package. Ultimate accelerant here.
มีของดีๆไหมพี่เมย์ตรงนั้น
พี่เพิ่งสำรวจแค่บ้านเดียวเองน้องเอ้ย
อืม
<laughs>
มีกระเป๋าเหี่ยว
Backpack here. Level two.
Barrel stabilizer here.
You're only as good as your gear.
เหมียว
And
Level three.
กระเป๋าเหมียว
skill. Attention. There is a new
วันบอจำเป็น
อืม ไม่จำเป็
Be aware of the new kill leader.
น
สิ่งที่จำเป็นคือทุเรียน
ใช่
<laughs>
ยังไม่ออกเลยนะเขาบอกว่าจะออกมาจากร้านแม่เที่ยงคืนห้าห้าก็
ขนาดยังไม่ออกนะห่าวแล้วเนี่ย
เจอตีหนึ่งสิบไหมพี่ดิ่มก็ง่วงแล้วน่ะ
เขาปอกอยู่เปล่าเขาปอกอยู่เปล่า
นั่นดีมาอะไรขนาด
โอ้ ย
พี่เมย์ก็ง่วงอีกคนนึง
มันไม่ได้ทั้ง มันไม่ใช่ทั้งลูกด้วยนะเธอมันแค่กรัมเอง
Optics here. Mid-range.
ไม่มีเลยล่ะ
Mind if I take it?
ช่างแป๊บเดียวก็ได้ห้าร้อยกรัมเลยไปอะไรนะพี่แม่
ตำรวจจะไม่เก็บกระเป๋าจริงๆนะเนี่ยเหมียว
อ้าวหนูยังไม่เก็บอีกเหรอ
เออ
<laughs> กระเป๋าอยู่ตรงนี้กระเป๋าอยู่ข้างล
ยังไม่เก็บอีกเหรอ
Let's move here.
่าง
ไม่นะอ๋อเป็นไปไม่ได้หรอกที่หนูจะไม่
พี่ พี่อยากให้พี่เหมียวเก็บอะพี่ต้องเอามา drop ตรงหน้าเลยแล้วพี่ก็วิ่งไปเก็บเอง
ใช่
Lucky for you, I've got some
เออ
ไม่หมิวมา
extra supply.
เก็บเร็วๆพี่จะได้
Standard stock here.
เปิดอันนี้เผื่อจะเป็น
Standard stock here.
สีม่วง
Level two. I need it.
Backpack here.
อันไหนอันนี้
เร็ว
อ๋อ
Level two.
ๆ
Tossing out an evac tower.
เอ อ
กำลังไปครับ
เร็วๆ
วิ่งอยู่ครับ
ไปเปิดข้างล่างข้างล่างโอ้ไม่ใช่อันนี้ข้างล่าง
เนาะ
คนมา
อยู่ทำอะไรตรงนี้
Clown there. Lucky me.
เอ้ย
เออ
ไป
Extra supplies here. I'll share.
ไม่ได้วะ แหมเอ้
Clown there.
ย
Lucky me.
ไปซอยน้องก่อน เดี๋ยวน้องตุย
Joker's shooting at me.
Medkit here.
น้อง
แจก
Stay healthy.
ตุยก็เพราะว่าน้อง
เกาะ น้องกูแจกเกาะอีกแล้ว
Juicing me shields.
น้องพี่ไม่พอ
มายิงตรงนี้มันยิงแถวๆนี้
เห็นแล้ว
ใช่
แต่ยิงกูแล้วโอ้ยโอ้ย
แปดสามแปดสามแปดสาม
Shield.
เอาให้ ล้มเลยพี่เมย์
Taking a moment to
แปดสาม
ให้ล้มห้าสิบตัว
Reloading.
เอาสโคปสไนมาเดี๋ยวพี่จะยิงให้ล้มมัน
Me shields.
อ้าวยิงแบบ
ไม่มี
อะไร
มันโดนเหรอมันโดนเหรอ
ระเบิดพี่หรือเปล่า
มันโดนเหรอ หรือมันหลอกเรา
อยากรู้เดี๋ยวไปเดินเข้าไปใกล้ๆ
หรือมันหลอกเรา
Bless me with sight.
ฮะน้อง
โหพี่
น้องปักนี่น้อง
And back, knuckle clusters firing.
นะ
โดนโดน พี่หลบพี่หลบขวามาขวามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอเราอยู่ข้างบนสุดก่อนดิให้มันตีกันข้างล่างก่อน
เอาเอาเอา
ล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งแล้วน้องล่วงหนึ่งแล้ว
โอเคเราต้องล่วงอีกล้านหนึ่งนะพี่เมย์
ขอพี่หน่อยช่วยหน่อย
ล่วงแล้ว
ข้างในข้างในพี่เมย์ข้างในนี้ข้างในนี้ เฮียฉันโดนหลายทางจังวะ
หมดเลย
Coming in.
เออโอ้ยเฮีย
เดี๋ยวนี่มันกี่ตี
ตัวนึงสองตัวนึงกอแตกหมดเลยกอแตกหมดเลยยัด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 
เยี่ย
เฮียวเฮียวเรือมาหนึ่งเรือมา หนึ่ง
We're already inside the next ring.
เหลือที่เดียวปะ
Good strategizing.
ใช่แล้วเราเอา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตรงนี้ตรงนี้ที
ไม่ไม่
สองสองทีสองทีบัตฮาอยู่ข้างหลังข้างล่างสุดล่างสุดข้างหลัง
ยิงกันยิงกันเธอมันยิงกัน
เหลือเลือดน้อยมากลงมาเลยลงมาเลยเนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตรงนี้ มันขึ้นไปแล้วมั้งมันขึ้นไปแล้วมั้ง เลือดน้อยมากตัวนั้นน่ะ
อ่ะดูผมไม่ดีพี่
เออสแกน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 แล้วสแกนแล้ว เธอเราสแกนแล้ว
I'm opening a Phoenix kit.
ตรงนี้เลยนี่
บัตฮาวเลือดน้อยนะ
drop drop drop
มาแล้วเธอมันลงมามันลงมา
อ่า
ล้มหนึ่งเธอ ฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว
แตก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 
จะตายแล้วตัวขวาเราไม่ไหวแล้วเนี่ย มีระเบิด
ช่วยกัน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 
ตัวนี้ก็เกาะแตก
ไหม
ช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น ฉีกมาตรงผมได้พี่พี่ฉีกมาตรงผมได้ตรงผมโล่ง
มาตรงเธอพี่เมย์อย่าเพิ่งเข้าไปสุดอย่าเพิ่งเข้าไปสุดพี่เมย์คนเดียวอยู่ตรงนั้น
ล่วงล่วงแล้ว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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่า
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
ชาร์จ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  มันมันมีหนึ่งตัวสุดท้ายใช่ไหม
ระวัง ใช่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายมามาขึ้น
สอง อ่า
พี่เมย์ล้มไปสองแล้วไงนี่เธอล้มไปสอง
มาขึ้นมา ขึ้นขึ้นมาพังประตูมันขึ้นมาพังประตูมันเดี๋ยวมันชุบ
ใช่ขึ้นข้างหน้า
อีกตัวตัวตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวล้มอยู่นี่
แกมา
เนี่ยมันชุบแล้วมันชุบแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้ว ดึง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 
หนูมากันหนูมากัน
อ่าเออ
โอ้โหเป็นผู้เป็นคน
ไอ้เหี้ย
ดี เยี่ยตีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สแกนทีหนึ่งสแกนทีหนึ่งข้างในบ้านอ่ะ
สแกนทีนึงไม่ได้เพิ่งใช้เมื่อกี้ไง
สแกนสแกน เอาเหรอ
เออไม่งั้นเธอจะเห็นมันหรอว่ามันออกมา
<laughs> ทำไมมัน ทำไมมันไม่ไอเนี่ยมันไม่เป็นสแกนสองทีอะไม่มีเหรอ skill สแกนสองที
บ้าไม่มีที่ไหน บ้าเอ้ยอ๋อหรือว่าต้องไอ้นั่นก่อน
ทำไมมันไม่มีอ่ะ
Close range.
อืม หนู
I'm healing up.
ไม่มันจะมีไหมเพราะเพราะตัวอื่นมันมีไงตัวทางนี้มีสแกนสองทีเปล่าวะ
ไม่เอ่อ
Good strategizing.
ต้องเลือกขวาหรือซ้ายล่ะหนูเลือกขวาหมดเลยแต่หนูไม่ได้อ่านเลย
ไม่มีไม่มีรองเท้าไม่มีสแกนสองที
<laughs>
แต่แต่แต่เขาเลือกขวาหมดเลยเขาไม่รู้ว่าขวาคืออะไรเพราะว่าไม่ได้อ่านแต่ชินด้วยความเคยชิน
อ้าว สรุปมั่ว
เออใช่
สวยสวยสวยทำดี
<laughs> แล้ว
ทำไมต้องขยายเลยอะ
ช่วยหา ช่วยหาของ snipe ให้พี่หน่อยเออ
นี่ไง นี่ไง
ไหน Charger อะไร Turbocharger มันไม่ใช
เออ่
ของ snipe ตรงไหนวะเนี่ย
คือฉันอ่ะ คือฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันเลือกอะไรไปว่าฉันกด
พี่ก็ไม่รู้ไม่ได้ไปดู
ฉันรู้แค่ว่าฉันถูกสอนมาว่า ถ้าบังกะลอต้องกดซ้าย
Heavy ammo here.
อ่า
จำได้แค่นั้นเฮ้ยฉันสแกนอีกสักรอบเอ้ยฉันใช้นี่อีกสักรอบดีกว่ามีใช้ที่ปั๊ม
ใช่เหรอ <laughs>
มาเร็วน้องไปแล้วนะลอยไปดาวอังคารแล้วนะพี่เมย์
หาของหน่อย
เฮ้ย
ไว้คนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงฉันมีมันมันมีคนยิง
ฮะมาอีกแล้วเหรอ
Here comes the old knuckle cluster. Being shot at.
มาอีกแล้วเหรอโอ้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 เก้าสี่เก้าสี่
อยู่ข้างหน้าอยู่ ยิงอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
บนสุดโดนเก้าสี่เชียอยู่สักไกลแม่ง
มึงยิงอะไรอะ มึงไปยืน จริงไปยืนทำเหี้ยอะไรตรงนั้นตั้งไกล
Recharging shields. Don't worry about me.
แน่จริง ก็มาเซบอย
เมื่อไหร่พี่จะได้ของสไนไง
เดี๋ยวก็ได้
เมื่อไหร่เฮ้ยเหี้ยเขาบอก
เมื่อไหร่พี่จะได้ของสไนอ่ะ
อยากฆ่ามันเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นดิมันต้องมีวิธีการขึ้น
นี่นี่ลอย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 สองเห็นไหมลอยสามสองตี้บวกกันไปไปบินบินเอาบินผมรู้แล้วบินไง
Inside the ring.
อ่าบินโอเคบินบิน
แล้วไม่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 
แล้วอีแบบอยู่ข้างหลัง
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วไม่ใช่อันนี้กันเหรอ
ทำทำไม เออ
ไม่ไม่มันช้ามัน
<laughs>
ช้า
Replicator on its way.
นอนช้า
เอาเร็วเอาเร็ว
เหมือนเหมือน
เอาเร็วเอาเร็ว
เหมือน
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
เอ อเอา
Sounds like we got a joker that way.
เร็ว
อ่า
เอาเร็วเรีย
Clown spotted over here.
อ้อโดน
เรา
ร้อยยี่แปดร้อยยี่แปด
Cracked an enemy shield.
ใจเย็นเล่นแบบใจเย็นฮัลโหลเล่นแบบใจเย็น
Mother load's coming. Cover your stashes, eh?
อ่าฮะ
เล่นแบบคนมีคุณภาพ
ว้า
Amping your shields.
ว มันเจอมันเจอ
เฮ้ย
Another
ไอ้ม่วงเนี้ยมันจะกลับมาตรงนี้ใช่ไหม
เจอมันเจอ
มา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 
ไอ้ม่วงนั้นมันจะกลับมาข้างบนอีกใช่ไหม
พี่ก่อนได้ปะ พี่รอนะรอนะเออมัน
เครื่อง เครื่องม่วงม่วงและไอ้เฮียนี่ยืนรอเฮียอะไรกันอยู่น่ะดูดิไอ้เฮียนั่นน่ะยืนรอกันแบบ happy เลยสัตว์
อืม
ดูดิพี่เมย์เห็นเห็นบ้านนี้ป่ะแม่งยืนรออ่ะ
ไม่รู้พี่รูดพี่รูดอยู่
มันยืนรอเข้าอ่ะ
Shield core here. Level three.
ไม่เป็นไรพี่รูดอยู่
มันเดินมาแล้วนะมันสลีมาแล้วนะออกมา
อ่าฮะ
Here, hold on to your asses.
บอกว่ามันมาแล้ว
นี่ไงหลบแล้วไง
นี่ที่ใหม่มานี่ไง
นี่รู้แล้วรู้แล้วได้ยินเสียงแล้ว
เอาไงเอาไงต่อเอาไง
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าตัวตัวล่างเจ็ดสิบห้านะ
เห็นใช่ไหมห้าตัวเห็นใช่ไหม
น้องน้องถอยมาน้องก่อนน้อง
ห้าตัวเห็นใช่ไหม
เห็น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 
ใจเย็นใจเย็น
หกสิบแปดหกสิบแปด เออ
Recharging my shields.
ขอให้มันตายเยอะกว่านี้หน่อยอันนี้วงงของใครน่ะ
ของมันของมันของมันเรายิงทิ้งได้ปะมันมันมี damage ไหม
ไม่ไม่รู้อ่ะมันฉันอยากรู้เหมือนกันแต่มันอันตรายมากเลย
ได้ได้ยิงได้ยิงได้
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้ว
เอ้ยไปไปไปเข้าวงดีกว่าเข้าวงให้ไกลกว่านี้
นี่ฉันมีอันนี้แม่หนูมีหนูมีอันนี้
วิ่งแล้ว
ไม่อยากอ อยู่อะ
ไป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 
ไปไหนอะ ไปเรือเออเดี๋ยวมันมีอีกตี้หนึ่งเหรออีกตี้หนึ่งเหรอเนี่ยโอ้
เติร์ดได้ดิเติร์ดได้ดิเติร์ดได้ดิ
เตอจะเตอจะลงจะลงหรือเออ
มันมีมันเพิ่งชุบไม่ใช่เหรอ มันมันลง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 
ไม่รู้ ลงเรือเรือดีกว่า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 
อ่ะพี่หมิว พี่หมิวลงคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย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 มันไม่ได้มันมันมันมีคนมาด้วยมันมีคนมากับเราด้วยมันมีคนมากับเราด้วย
มันตามเธอมันตามเธอ
โอ้
ลงมาพี่เมย์
โอ นเย่ อยู่ข้างบน อยู่บนสุดเลยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
นี่สแกนได้แล้ว สแกนได้แล้วลงมาลงมาลงมา
พี่พี่พี่กำลังลงพี่กำลังลงพี่กำลังลงเออ อืม รุนแรง
ไม่หัวแดงจังอ่ะ
เย้
มันแค่เราเยอะกว่า
น็อกละ
โอ้ยเหี้ยเยอะเกิน
เยอะอะเยอะอะเยอะ
It was your job to get your squad home.
ในที่สุด
Looks like you failed the mission.
โอ้ไม่มีทีท่าจะมีใครมาช่วยพี่ตีเลยอะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
เออตีนั้นก็ไม่มาเพราะตีนั้นเพิ่งชุบ
ไม่เป็นไร ถือว่าตาเนี้ยเราดันมาสุดแล้วพี่ค่อยๆค่อยๆยื้อยื้ออีกนิดนึงก็ได้ให้แต้มสักหน่อย
<laughs> หกถ้าห้าก็ได้แต้มอีกเยอะเลย
เออ เชื่อใจว่าพี่หมิวทำได้ครับยื้อแต้ม
ใช่ใช่ซ่อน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 
นี่ก็ นี่ก็ว่าแบบนั้นแหละนะ
เออนั่นแหละ อย่าขยับสิซ่อนก็ซ่อนสิ
<laughs>
<laughs>
เนียนเนียนเนียน
อืมจะไม่เนียนตรงขยับเนี่ยแหละ ยังหกตี้อยู่เลย
ตายกี่โมงตายกี่โมง ตาย
นิ่ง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  นิ่งนิ่งไว้
ตายกี่โมงตายพรุ่งนี้หรือเปล่า
วันเนี้ยแหละ
เนี่ย ไม่ถึงหนู วันนี้แหละไม่อยู่ถึงพรุ่งนี้หรอก
<laughs> เออวันเนี้ยแหละ ถ้ายังห้าตี้อยู่ กระดึบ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 
พี่วงแรงมากวงแรงมากพี่พี่พี่วงวง
ใช่วงแรงมากวง
ทำไงอะทำไงอะ
พี่หมิว
ก็เข้าวงสิ <laughs>
เอาแล้วพี่หมิวไม่วิ่งเข้าวงอ่ะ เอ้า
เราไม่
พี่ทำอะไรเนี่ย
เออ
ไม่แล้วพี่ไม่ดูวง
<chuckles>
ไอ้สัตว์ไม่ดูวงไงเมื่อกี้
อ่ะ ไม่ผมก็ผม ผมก็คิดว่าเออพี่รู้แล้วพี่เตรียมจะเข้าวง
ไม่เมื่อกี้หัน หันมาหาวงตอนวงเรื่อง
ไม่รู้